สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับในช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายน ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับ เตรียมรับมือ ฝนตกแช่ตกนาน ตกข้ามวันข้ามคืนนะครับ ซึ่งหลายๆพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบไปตามๆกันนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะมีปริมาณของฝนตกชุก แต่ก็ยังคงมีอีกหลากหลายพื้นที่มากมาย ที่ยังคงต้องการปริมาณของฝนนะครับ ฉะนั้นในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาติดตามกันต่อนะครับว่า เส้นทางของฝนตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้เป็นต้นไป นะครับ แนวโน้มสภาพอากาศในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรต่อไป เดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับ ก็ต้องขอกราบนะครับ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาร่วมกันคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่นะครับ วันนี้มีฝนตกกันหนักน้อยเพียงใด ก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนสภาพอากาศข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแอดมินกันได้ทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ ขอบคุณครับ จากการอัปเดตล่าสุดนะครับในช่วงระหว่างตั้งแต่วันที่ 28 ก็คือวันนี้ถึง 30 มิถุนายน พศ 2568 พื้นที่การกระจายตัวของฝนยังคงมีปริมาณของฝนตกต่อเนื่อง โดยเฉพาะทางช่วงภาคเหนือ ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนปริมาณของฝนเล็กน้อยถึงฝนปานกลาง แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางช่วงภาคเหนือทางจังหวัดเชียงรายนะครับ จังหวัดน่าน พะเยาบริเวณทางช่วงจังหวัดตาก แล้วก็ปะปายในจังหวัดอื่นๆของภาคเหนือ ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็เน้นทางช่วงหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองบัวลำพู ทางจังหวัดเลยก็คือเน้นทางช่วงตอนบน ตามแนวร่องมรสุมพัดผ่านนะครับ เนื่องจากว่า ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอยู่ใกล้กับแนวร่องมรสุมนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ได้เลื่อนขึ้นไปพาดผ่าน บริเวณทางช่วงประเทศเมียนมา ทางลาว แล้วก็ทางเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม มีกำลังปานกลาง ฝนยังคงเกิดขึ้นได้ในบริเวณใกล้กับแนวร่องมรสุมที่พาดผ่าน ในพื้นที่นั้นๆ อาทิอย่างเช่น แถวทางช่วงภาคอีสานตอนกลางและทางตอนล่าง ทางช่วงภาคกลางมีฝนในบางแห่ง แต่ก็มีโอกาสฝนน้อยลงนะครับ สำหรับทางช่วงภาคใต้ฝั่งอันดามัน จังหวัดระนอง จังหวัดพังงา และทางช่วงภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรี และทางช่วงจังหวัดตราด ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองตกหนักในบางแห่ง โดยเฉพาะทางด้านรับมรสุมที่พัดปกคลุม ยังคงต้องเฝ้าติดตามสภาวะของปริมาณของฝนตกหนัก ฝนที่ตกลงมาสะสม โดยเฉพาะในแถวพื้นที่ภาคเหนือทางภาคอีสานตอนบน อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก คลื่นลมในทะเลมีกำลังปานกลาง ใกล้บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง ส่วนทางช่วงภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่าง ในระยะนี้มีปริมาณของฝนน้อยลงบ้างในบางแห่งนะครับ และก็ขอให้ติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่วงนี้อย่างใกล้ชิด เพราะอากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะครับ ในพื้นที่ที่ยังคงมีปริมาณของฝนน้อย ถ้าหากว่ามีฝนเข้าไปในช่วงนี้ ก็ต้องหาแหล่งสำรองน้ำนะเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามช่วงที่น้ำแล้งแล้วก็น้ำขาด โดยคาดการณ์ของกรมอุตุก็คาดการณ์ว่าโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ฝนจะน้อยลงอีกครั้งนะครับ ยังไม่อยู่ในเกณฑ์ของฝนทิ้งช่วงนะครับ กรมอุตุเน้นมาอย่างนี้นะครับ ยังไม่ทิ้งช่วงนะครับ แล้วก็จากนั้นช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 3 กรกฎาคม พศ 2568 การกระจายตัวของฝนยังคงมีฝนตกต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนทางช่วงภาคอีสานตอนบนและทางด้านตะวันออกหนักเบาสลับกันไปในแต่ละวัน ยังต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังปริมาณฝนที่ตกสะสมในทางภาคเหนือ ทางช่วงภาคอีสานตอนบนส่วนภูมิภาคอื่นๆปริมาณของฝนนะครับตกไม่สม่ำเสมอ มีทั้งเพิ่มขึ้นมีทั้งลดลง สำหรับบริเวณทางช่วงภาคใต้ฝนเกิดขึ้นได้ในบางแห่งตลอดช่วง นะครับฝนยังไม่เพิ่มขึ้นมากนักนะครับ จากนั้นช่วงตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 10 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2568 ฝนยังเกิดขึ้นได้เป็นส่วนใหญ่ในพื้นที่ของทางช่วงภาคเหนือทางช่วงภาคอีสานตอนบนในระยะนี้ไม่พบสัญญาณการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนใกล้บริเวณทางประเทศไทยนะครับอาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวเกิดขึ้นบ้างในทะเลจีนใต้ทางตอนบนนะครับซึ่งข้อมูลนี้นะครับก็อย่าเชื่อทั้งหมดก็ขอให้เข้ามาอัปเดตกับแอดมินรุตสิทธิคนจนกันอยู่เป็นประจำทุกวันเพราะสภาพอากาศในช่วงนี้อัปเดตทุกวันครับแล้วก็แปรปรวนบ่อยมากจากนั้นเรามาเช็คกลุ่มฝนกันครับขณะนี้ก็มีตกอยู่หลายพื้นที่นะครับเช่นบริเวณทางช่วงท่าขี้เหล็กนะครับก็มีฝนทางช่วงถ้ำสันติสุข ทางช่วงบ้านวังลาวทางเชียงแสนนะครับ แถวบริเวณทางช่วงแม่ค้าแถวแม่จันนะครับ แล้วก็แม่บงแม่อีบแม่เงินนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างตกหนักแถวทางช่วงบ้านเซลนะครับ ที่ติดกับทางสปป.ลาวตอนบนนะครับ แล้วก็ทางช่วงบริเวณป่าห้าทางรวมมิตรนะครับ ทางเวียงเชียงรุ้งกาแลแล้วก็แถวอำเภอพญาเมงรายนะครับ ที่เมื่อวานนี้มีข่าวน้ำท่วมไปนะครับวันนี้ก็มีฝนตกอีกแล้วนะครับ ทางช่วงใหม่มงคลนะครับ แล้วก็ทางช่วง เหมืองลึก ทางหนองผักจิกทางช่วงแม่สวยนะครับก็มีฝนเข้า ช่วงนี้แม่สวยนะครับมีฝนเข้าทุกวันนะครับ ทางช่วงพาน แล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงครับแล้วก็มีประปายทางช่วงอรุโนไทย ทางชัยปราการนะครับแล้วก็แถวแม่งอนขี้เหล็กนะครับ ก็มีฝนเข้า ทางช่วงบริเวณ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทางช่วงห้วยหี่นะครับ แล้วก็ห้วยทราย แก่นฟ้า ห้วยนานะครับกำลังเข้า บ้านแม่สุรินทร์ขุนยวมนะครับ แล้วก็ทางช่วงแม่จอ และก็พื้นที่ใกล้เคียงป่าปายนะครับแม่อมลาน แม่ลาหลวงนะครับแม่ลาน้อย ทางช่วงบ้านแม่แพะนะครับก็มีฝนค่อนข้างหนักนะครับ โดยเฉพาะทางช่วงบ้านดง ทางช่วงบ้านแม่สอนะครับแล้วก็ทางแม่สะเลียง แล้วก็ทางช่วงแม่แจ่มนะครับแม่แจ่มก็มีประปายกำลังเข้า ทางช่วงศพแอบ ทางช่วงแม่วางนะครับ ก็มีฝนประปายหางดงปาจู จังหวัดลำพูนครับทางช่วงสันทรายสันกำแพง ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่บ้านดงนะครับทางช่วงแม่โจ้ ดอยสะเก็ดนะครับแล้วก็ทางช่วง บ้านหลวงก็มีฝนเข้านะครับบ้านหลวง ทางช่วงบ้านบัวนะครับ บ้านบัวแล้วก็ในพื้นที่แถว จังหวัดน่านก็เตรียมตัวรับมือนะครับทางช่วงเวียงสาคอวังนะครับก็มีกลุ่มฝนเล็กๆกำลังมา แล้วก็แถวทางช่วงล้องกวางก็มีฝนเข้าล้องกวาง ทางช่วงบ้านห้วยกี่ แม่ทะ2แล้วก็ทางช่วงหลักหมื่นทางเชตวันปากนาย ก็มีฝนเข้านะครับแล้วก็ ทางช่วงบ้านน้ำพล้า จากนั้นมาดูทางฝั่ง ทางช่วงทุ่งเข้าหางนะครับทางช่วงแม่ตื่นทางดอยเต่า แล้วก็ทางช่วง ห้วยฝางนะครับบ้านห้วยฝาง บ้านขุนทางช่วงแม่สอแม่เสลียงนะครับป่าเหวแล้วก็แม่สามแลบ แม่สามแลบแม่ศพเมยก็มีประปายนะครับเป็นช่วงๆแล้วก็ทางช่วงแม่สลิดนะครับ แมงสลิดแล้วก็ทางช่วงหนองบัวเนี่ยนะครับก็มีฝนท่าสองยาง คำหวัน แล้วก็ทางช่วงแม่แหละ ทางช่วงแม่แซมนะครับทางสามเงา หนองเชียงคา นะครับแล้วก็ทางช่วงบ้านสะพานหิน แม่สารลำโชค ศรีสัชนาลัยป่ากล้วยนะครับแล้วก็ด่านแม่คำมัน คอวังนะครับทางช่วงจังหวัด อุตรดิตถ์นะครับก็มีฝนเข้า แล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็มีฝนเข้า แล้วก็ทางช่วง แม่ละมาดนะครับแม่กาสา สันขามบ้านแซมเนี่ยนะครับก็เข้ามา แล้วก็ทางช่วงจังหวัดตาก ไปหาทางช่วงตลิ่งสูงค่อนข้างตกหนักนะครับ ทางช่วงวังม่วงแล้วก็ทางช่วงท่าตะเคอ ลานกระทิงวังเจ้านะครับนาโบดก็มีเฉียวๆอยู่ นะครับ แล้วก็ทางช่วง แม่สอดแม่กาสาเจดีโคพบพระนะครับก็มีฝนปลาปลาย แม่กลองน้อยแถวทางช่วง เขาวังเยี่ยมนะครับโป่งน้ำร้อนคลองลานหนองใหญ่ ปากดงนะครับทางช่วงกำแพงเพชร เนินกลอยวังบัว แล้วก็ทางชุมนาคโค้งวิไล หนองกระทุ่มนะครับแล้วก็ทางช่วงห้วยน้อย ก็มีฝนปลาปลายนะครับ แล้วก็จากนั้นถ้าเรามาดูในช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ยังคงมีการกระจายตัวของฝนอยู่ทางตอนบนนะครับ หลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทางช่วงจังหวัดเลย ก็ยังคงมีการกระจายตัวอยู่ทางช่วงเชียงคานบ้านกลาง ทางช่วงคอนสานะครับทางช่วงนาเกนน้ำโสม แล้วก็กลางใหญ่อำเภอนนวาลีนะครับจังหวัดหนองคายนะครับทางช่วงทาบ่อนะครับแล้วก็ ผำไผ ทางช่วงหนองสองห้องจอมแจ้งนะครับทางดงหนองบอน แล้วก็ทางช่วงโพนค้องก็ค่อนข้างเยอะนะครับโพนค้อง แดนเมืองกุดแคน ดงหวายเหล่าเจริญ ทางโซ่พิสัยทางดงมดแดงก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ทางช่วงกำแพงเพชรทางทุ่งสว่าง ทางชัยพร แล้วก็ ทางช่วงเสาเราใหญ่นะครับแก้วปัดโป่ง ก็มีปะปายนะครับแล้วก็คำสว่างคำพ่อโคกกลางสีทน นะครับทางอำเภอเรนูนครหนองหอยท่า ดอนสวรรค์ดงหลวงนะครับแถวทางมุกดาหารนะครับ ก็มีประปายทางมุกดาหารแถวทางท่าแขกนะครับ แล้วก็จังหวัดสกลนครก็มีหลายพื้นที่นะครับ ทางจังหวัดสกลนครครับทางช่วงพังโคนบ้านธาตุ แล้วก็ทางช่วงพันดอนครับพันดอนก็มีกลุ่มฝนเข้าหลายพื้นที่นะครับทางช่วงพันดอน แล้วก็ทางช่วงบ้านพรโนนศิลาทอง คำขามนะครับกำลังเข้ามาทางคำชมพู ทางช่วงเขาวงนะครับทาง คำป่าหลายดอนสวรรค์นะครับก็มีกลุ่มฝนเกิดขึ้น แล้วก็ทางช่วงจังหวัดมหาสารคาม ครับก็มีฝนเล็กน้อย แล้วก็ทางชุมแพนะครับทางช่วง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับก็มีประปรายบ้างในบางพื้นที่ แล้วก็จากนั้นถ้าเรามาดูทางช่วงอีสานตอนล่างนะครับ ในวันนี้ก็ค่อนข้างเล็กน้อยนะครับเป็นฟ้าครึ้มๆสลับกับมีแดด นะครับทางช่วงสี่คิ้ว ทางสูงเนินทางโป่งวัวแดง ทางโคกสำราญนะครับแล้วก็ ทางช่วงบุเจ้าคุณไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียว นะครับแล้วก็ทางช่วงตอนบนของจังหวัดบุรีรัมย์ ทางช่วงท่าไกลทางคูเมืองนะครับอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับทางบ้านกระทุ่มนะครับก็มีฝนประปราย แล้วก็ถ้าเรามาดูทางส่วนภาคกลางวันนี้จะเยอะอยู่ทางส่วน ด้านรับมรสุมนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราดูจากในภาพนี้นะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่ไผ่สาลีบ้านตะค้อ จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีหนองฉาง ลานสักลานหมาใน นะครับปางมาค่าบ้านไร่ แล้วก็ทางช่วงทองผาภูมินะครับเมืองเท้าท่ากระดานหลังเขา ห้วยกระเจ้าทางไซโยกห้วยน้ำขาวกาญจนบุรีนะครับ ทางจอมบึงสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรีบ้านโป่ง โพธารามเนินม่วงนะครับ ทางช่วงดอนไผ่นะครับก็เริ่มเข้าแล้วก็เริ่มมีก่อตัวแถวทางช่วงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็เริ่มก่อตัวคิดว่าทางช่วงอำเภอนครชัยศรี สามพรานนะครับก็ไม่น่าเกินประมาณสัก 16-17 นาฬิกานะครับก็น่าจะมาถึงนะครับ แล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกทางช่วงคลองตะเกา นะครับเข้ามาทางวังใหม่ของหาดทางเขาชะกัน ทางวัฒนานครวังท่าช้างหินโขงนะครับ ทางหินโขงทางวังสำลี ทางสอยดาวแล้วก็ ทางโป่งน้ำร้อนก็เหมือน จะมีแต่ว่าก็สลายตัวไปนะครับ กลุ่มฝนในช่วงนี้ แล้วก็ทางช่วงภาคใต้นะภาคใต้วันนี้ฝนน้อยลง แต่ก็ยังคงมีการกระจายตัวอยู่ในบางแห่งนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งไทยเมียนมานะครับจังหวัดเพชรบุรี ลงมานะครับกำลังเข้าแถวทางท่าสะเหลา ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับทางโพงเข้จะอำเตรียมตัวรับมือนะครับกลุ่มฝนกำลังมาจากทางประเทศเมียนมา ทางจังหวัดประจวบทางทับสแก ทางคลองลอยนะครับทางมาบอมฤตท่าแซะชุมพร ดอนสวานะครับแถวทางละนองเกาะสองในหยาน ท่าชนะนะครับแถวทางนาสารทางดอนสัก ทางนครศรีธรรมราช ทางฉวางบ้านกลอง ทางท้ายเหมืองนะครับทางจังหวัดกระบี่ จังหวัดตรังทางย่านตาขาวนะครับย่านตาขาวบ้านไทรงาม ทุ่งส้มปอยแล้วก็ทางสวนโนด ทางต้นไทรนะครับ แล้วก็ ทางช่วงตอนล่างนะครับแถวสุไหงโกลกนะภาคใต้ตอนล่างก็ฝนเริ่มมีตกหนัก ในบางแห่งนะครับแล้วก็ทางช่วงเบตง เตรียมตัวรับมือนะครับอีกไม่เกิน1ชั่วโมงข้างหน้าครับ ประมาณ 16 นาฬิกาก็น่าจะมาถึงสำหรับลักษณะอากาศทั่วไป 28 มิถุนายนพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณทางภาคเหนือและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และทางภาคตะวันออกมีฝนตกหนักในบางแห่งส่วนภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณทางช่วงภาคเหนือบริเวณทางจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาและทางจังหวัดน่านและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬจังหวัดอุดรธานีจังหวัดสกลนครและทางจังหวัดนครพนมระวังอันตรายจากปริมาณของฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและปริมาณฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนและตอนบนของภาคเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวตอนบนและทางประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทางอ่าวไทยมีกำลังปานกลางสำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยทางทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนทางทะเลอันดามันตอนล่างและทางอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงเส้นทางการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณทางช่วงจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านจังหวัดแพร่จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดสุโขทัยจังหวัดตากจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดพิจิตรจังหวัดพิษณุโลกและทางจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งจะมีอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจะมีอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดชัยนาท จังหวัดลพบุรี จังหวัดสระบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดสมุทรสงคราม และทางจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา และจังหวัดสระแก้ว จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี และทางช่วงจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางช่วงจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และจังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางช่วงจังหวัดระนอง จังหวัดพังงา และจังหวัดภูเก็ต ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นถ้าเรามาดูในส่วนของคาดการณ์กันบ้างนะครับ ในช่วงเวลาประมาณเช้ามืดนะครับ ของคืนนี้ก็คือช่วงเช้ามืดของวันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนนะครับ โมเดลก็บอกว่ามีโอกาสเป็นพื้นที่สีเหลืองอยู่ 2-3 ที่นะครับ ก็คือถ้าเราดูจากภาพนี่ก็จะเป็นพื้นที่ทางด้าน รับมรสุมเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็คือทางช่วงภาคเหนือนะครับ ทางด้านตะวันตก แถวทางช่วงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ทางช่วงจังหวัดเชียงใหม่ ทางช่วงจังหวัดลำพูนนะครับ ทางช่วงจังหวัดตาก แถวทางช่วงแม่สอดนะครับ เจดีโคพบพระนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ แล้วก็ทางช่วงอุ้มผาง ทางช่วงปางมะค่านะครับ 8.1 มิลลิเมตร แล้วก็ทางช่วงภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับ แถวทางช่วงทองผาภูมิไซโยกนะครับ กาญจนบุรี สวนผึ้งราชบุรีนะครับ แล้วก็ทางภาคใต้นะครับ ภาคใต้ตั้งแต่ตอนบนถึงตอนกลาง ก็มีโอกาสกระจายตัวเป็นช่วงๆนะครับ แถวทางเพชรบุรีนะครับ เพชรบุรีแถวทางท่าสะเหลา โพงเข้ชะอำหัวหิน ทางช่วงป่าละอูนะครับ แล้วก็ป่าปาย ทางจังหวัดประจวบนะครับ จังหวัดประจวบ แล้วก็ทางจังหวัดชุมพร ทางฝั่งตะวันตกดอนสวานะครับ ทางบางสองลาแถวทางจังหวัดระนองเกาะสอง คุระบุรีตะกั่วป่ากระปง จังหวัดพังงา แล้วก็ทางช่วงจังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วก็ทางช่วงภาคกลางตอนล่างก็มีโอกาสนะครับ เป็น ปริมาณความชื้นที่หนุนมาจากทางอ่าวไทยนะครับ แถวทางสมุทรสาครในบางพื้นที่สมุทรปราการนะครับ แล้วก็ตามโซนกรุงเทพนะครับมีบ้าง แล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกนะครับ ก็มีกระจายตัวอยู่เป็นช่วงๆนะครับ เป็นปริมาณของฝนมีโอกาสเล็กน้อยตกกระจายตัวนะครับ มีโอกาสทางช่วงจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี แถวทางช่วงคำพูหนองไฮทางช่วงทับลาน ทางศรีมหาโพธิ์ศรีมโหสถนะครับ ทางว่านสร้างนะบางน้ำเปรี้ยว บางค้าจังหวัดฉะเชิงเทรา ทาง พนมสารคาม วังเย็น พนัสนิคมนะครับ จังหวัดชลบุรี บางพระนะครับศรีราชาแหลมฉบัง พัทยาสัตหีบ ทางช่วงจังหวัดระยองนะครับ แถวทางแกลงน้ำเพน เขาชะเมา ห้วยสะท้อน คุ้งวิมาน ท่าใหม่ จันทบุรี แหลมสิงห์ ขลุงนะครับ ทาง แหลมงอบ ทางจังหวัดตราดนะครับ แล้วก็ทางช่วงแดนชุมพร หนองบอน โป่งน้ำร้อนนะครับเอาละครับ พอหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะ กลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ท่านใดที่ฟังแล้วเห็นได้มีประโยชน์ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการอัปเดตก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ